ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นประมาณทุ่ม 10 นาที เบิ่งฟ้าทุ่ม 10 นาทีด้วย บ้านนอก <laughs> อยู่แบบบ้านนอก เบิ่งเขาเจ้าไถนานี่ ไม่ใช่ไถแล้ว ตีเอา บ้านนี้บ่ไถเด้ ขาวๆ นี่ปุ๋ยเด้นี่ ปุ๋ยยูเรียเด้นี่ เห็นบ่ มาอยู่ต่างประเทศก็มาอยู่บ้านนอก หิมะก็บ่ได้เห็นนำเขาดอก มีแต่ภูเขาพุ้น อ้อมอยู่ มันมีปลาอยู่เด้ มื้อนั้นมันแล่นคุ้มอยู่นี่แหละ นี่ ที่เห็นอยู่นี่ ไม่ใช่ต้นกัญชาเด้อ ต้นหยังก็บ่รู้ ถ้าเป็นต้นกัญชาแล้วมึงเอ้ย ไปต้มไก่ซุมื้อแล้ว เบิ่งดินบ้านเขางามงาม นุ่มนำเด้นี่ นี่ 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 นั่น เห็นปะ นี่ เบิ่ง นี่ ซื้อมา 9,000 เยนน่ะ มาใส่แล่นนะ แล้วก็ย่างลงไฮ่นาจั่งซี้แหละ ซื้อบางหัวก็มาได้ดำแล้ว ปลูกอีหยังก็เป็นตางามเนาะ ดินงามงาม โอ้ย คันแม่นไฮ่อยู่บ้านจั่งซี้น่ะ บ่ไปเฮ็ดมันเด้ งานโรงงาน บ่สะออนซ้ำ กุมเฮ็ดแต่ไฮ่อยู่นี่แหล้ว เฮ็ดมันเบิดปี ปีละสี่เทื่อ ผัดปลูกข้าว หอพัก ผมอยู่ตึกนี้ นี่ตึกผู้หญิง มีอยู่ชั้นเดียวผู้หญิง ชั้น 5 ที่เหลือผู้ชายเบิด นี่คือคันแทนะฮะ ปั้นเอาเองเด้นี่ เพิ่นปั้นเอาเอง เห็นเพิ่นมาก่ออยู่ ไม้มาตีแล้วก็เทปูนขึ้นกำแพงบ้าน ฝั่งนั้นก็ตี ตี ตีแล้วก็สิเอาน้ำใส่ ก็ดำ เห็นบ่ รถใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยแล้วก็ตี เขียวๆ ทางหน้านั่นปุ๋ย เทปุ๊บก็ตี ไอ้ห้องแอร์เย็นสบาย แต่สภาพอากาศอยู่นี่ก็เย็นเด้ ตอนนี้ประมาณ 20 องศา เบิ่ง กลับไปเอาจากคันเด้ มีผู้ขับบ่บุ <coughs> นี่เห็นบ่ อันนี้มันตีไว้ ตีไว้ บ้านเฮาก็ไถหุดละ แล้วเพิ่นก็มาตีอีก เห็นบ่ ตีแล้วสีดำๆ ดำจั่งซี้ บ่มีผลาญดอกบ้านนี่ ตีเอาอย่างเดียว นี่ ห้องน้ำ ชาวนาอยู่นี่มีเบิด รถเกี่ยว รถไถ เฮ็ดนาผู้ใดผู้เดียวก็ได้นี่ เบิดนี่ บ่ต้องจ้างไผ มันสิมีโรงจอดรถไถอยู่กลางนา ยามนั้นเพิ่นก็ขี่รถบีเอ็มมา แล้วก็จอดบีเอ็มไว้ เปลี่ยนชุด แล้วก็ลงมาไถนา สุดยอด ชาวนาบ้านนี้ เขาว่าชาวนาบ้านนี้รวย ชาวนาบ้านเฮาก็รวยอยู่ มันมีจัก 50 ไร่ มีจัก 7-8 ไร่บ่รวยแล้ว 3 ไร่จั่งซี้ เฮ็ดไว้กินดำปีจั่งซี้ แม่นบ่ เบิ่งเอาความชนบทอะ พู้น คันสิไปซื้อของนี่ ปั่นไป ข้ามเขาลูกนี้ไป 10 นาที ปั่นจักรยาน ร้านที่ใกล้ที่สุดเด้ ถ้าร้านถูกๆ ไทเอา พู้น มัน 6 โลไป 20 นาที บอกเลย เกิดมาบ่เคยปั่นจักรยานไกลปานนี้ มาใหม่ๆ ว่ามัน โอ้ย ปั่นได้นี่ตั๊ว ออกจากนี่ไปแม่นบ่ ฮอดนี่เด้อ ซาวหาบหาบ โอ้ย ซุมื้อนี้เอาเถาะ 10 กิโล ไปกลับอะ บ่มีเมื่อย แข่งกันพร้อม อยู่นี่เขามีรถปั่นคันแทะพร้อมเด้ เห็นเขาเจ้าปั่นอยู่มื้อนะ ไทยก็มีเหรอวะ แต่บ่ค่อยเห็น มาเห็นอยู่นี่ ขี่ปั่นคันแทะ บางคนอาจจะสงสัยนะ ถ้าว่าภาษาอีสานผมเพี้ยนๆ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เป็นของมันเอง <laughs> มันอายกล้องเนาะ